แซม ยุรนันท์นักแสดงรุ่นใหญ่ เล่าย้อนแม่เบี้ย 2534 แซ่บมาก แต่โดนแบน แม่เบี้ย 2021 ละครรสแซ่บโดยผู้จัดซุปตาอย่างเอ ศุภชัย ที่ได้สองพระนางอย่างเอส กันตพงศ์และนาวทิสานาฏมาร่วมประชันบทบาทกันอย่างเผ็ดร้อน จนคอละครยกให้เป็นหนึ่งในความปังแห่งปี ซึ่งต่อมาทางด้านแซม ยุรนันท์นักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่วัย 58 ปีได้ใช้พื้นที่บนอินสตาแกรมส่วนตัวเล่าย้อนเรื่องราวในวันวานเมื่อครั้งเจ้าตัว และอดีตนางเอกชื่อดังอย่างจุ๋มแสงระวี ได้มีโอกาสแสดงละครเรื่องแม่เบี้ย เวอร์ชันปี 2534 พร้อมกับเผยว่าในช่วงเวลานั้น ด้วยเนื้อหาและความเหมาะสม ได้ส่งผลให้ละครถูกแบน ถึงขนาดต้องย้ายเวลาออกอากาศกันเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าตัวได้ระบุแม่เบี้ย 2534 ขนรูปเก่าๆมาให้ดูครับ เป็นบทประพันธ์ที่ถูกนำมาสร้างหนัง และละครเยอะมากที่สุดเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัณหาความผิดบาปสายน้ำและงู ตอนที่ผมกับคุณแสงระวีแสดง กันตนาสร้าง เราก็ช่วยกันระวังเรื่องความเหมาะสมกันอยู่แล้วนะครับ แต่ออกอากาศไปได้ไม่นานก็ถูกแบนเพราะไม่เหมาะสมกับเยาวชน เลยต้องย้ายเวลาออกอากาศ ไปอยู่ในช่วงดึกตอน 5 ทุ่ม ซึ่งอาจดึกเกินไปทำให้หลายคนไม่มีโอกาสได้ดูครับ นั่นเองล่ะค่ะ